สวัสดีค่ะ ต่อจากคลิปที่แล้วว่าค่าใช้จ่ายต้องห้ามคืออะไร และมีรายการไหนบ้างที่ต้องระวังในการทำธุรกิจ คลิปนี้มีคำตอบค่ะ ค่าใช้จ่ายต้องห้ามคือ รายจ่ายที่เกิดขึ้นจากการดำเนินกิจการของนิติบุคคล และมีการบันทึกบัญชีเพื่อเป็นรายจ่ายในรอบบัญชีนั้น ไม่ได้ถือว่าเป็นรายจ่ายในการคำนวณกำไรสุทธิ และค่าใช้จ่ายต้องห้ามมีดังนี้ค่ะ 1. รายจ่ายส่วนตัวของผู้บริหารที่อยู่นอกระเบียบบริษัท เช่น ค่าน้ำมัน 2. รายจ่ายที่รับรองลูกค้าที่เกินโควต้าต้องไม่เกิน 2,000 บาทต่อคน 3. รายจ่ายที่ไม่มีผู้รับอย่างชัดเจน หากไม่มีหลักฐานทางการเงิน เช่น ใบเสร็จรับเงิน ไม่สามารถนำมาหักภาษีได้ 4. รายจ่ายภาษีมูลค่าเพิ่ม การจ่ายสินค้าหรือบริการที่มีแวต 7%ไม่สามารถคิดเป็นรายจ่ายได้ค่ะ 5. รายจ่ายให้กับบริษัทแม่หรือบริษัทลูกก็จะถือว่าเป็นบริษัทเดียวกัน จะซื้อสินค้าหรือบริการจากอีกบริษัทก็ยังเป็นเงินไหลเวียนในบริษัทเดียวกันค่ะ 6. รายจ่ายค่าปรับในส่วนนี้ ถ้าบริษัททำผิดกฎและต้องเสียค่าปรับ ก็จะยังอยู่ในขั้นตอนการบันทึกบัญชีเช่นเดิมค่ะ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ต่อผู้ประกอบการทุกท่านนะคะ ครั้งหน้าจะมีความรู้อะไรมาให้รับชมกันอีก อย่าลืมกดติดตามตะวันออกการบัญชีกันนะคะ บ๊ายบายค่ะ